Piston เฮ้ piston <laughs> redstone <laughs> คือทีมงานนามแฝงในโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะเขาชื่อไอฟ้าโอเคป่ะแต่ชื่อเล่นเขาชื่อว่าไอซ์นะฮะเราก็เลยเขียนป้ายแปะในนี้นิดนึงนะฮะซึ่งเขาก็เออเคยเป็นคนตัดคลิปนะฮะแต่ปัจจุบันคือเขาก็ก็ก็เขาไปว่างตัดคลิปอ่ะช่วยไปกดดันเขาหน่อยดีว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เขาจะมาช่วยตัดคลิปสักทีเนี่ยทุกวันนี้ผมตัดเองนะฮะ กระจกสีน้ำตาล <gasps> ลา ลางรถไฟไปแล้ว <laughs> redstone redstone เด้ง
What is that? What the f is that?
ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตทำวงจรลวกๆชั่วคราว โอ้โหชื่อไอเทมสุดยอดมากเลย This yes isn't iron not <laughs> ลืมไปแล้วนะเนี่ยไอเทมนี้ คือมันเป็นไอเทมสำหรับคัดแยกไอเทมตรงนี้เห็นปะอ่ะอันเนี้ยก็คือคัดแยกดอกไม้ถูกต้องป่ะดังนั้นมันก็จะต้องมีชื่อไอเทมนิดนึง This yes isn't iron not มาเรามาทำคณิตศาสตร์กันดีกว่า อันนี้คือใช่นะฮะใช่กับไม่ใช่อ่ะอ่ะ yes isn't เป็นนิเสธเป็น false iron not ก็คือนิเสธอีกรอบหนึ่งก็เป็น yes สรุปแล้วอันเนี้ยคือเหล็กเออ this yes <laughs> แกมแกมมาถูกใจสิ่งนี้เรามาทรมาน ChatGPT กันดีกว่านะฮะ <laughs> สงสารน่ะสงสารน่ะเนี่ยบอทงงแล้วเนี่ยเออ <laughs> เนี่ย นี่ไงบอทงงมันมันจะเล่นกับ negative กับอ่ะเข้าใจเก่งอ่ะมาดูกันมาดูกัน yes isn't ก็คือหมายความว่าไม่อ่าโอเคก็คือไม่ซึ่งใช้ yes แล้ว iron not ก็คือเป็นงงอีกก็คือจริงๆมันก็คือ is not iron อ่ะมันเข้าใจ เขาเนี่ยพอเอาทุกอย่างรวมกันเรียบร้อยปุ๊บก็คืออันเนี้ยไม่ใช่เหล็ก ไม่กอด ChatGPT โคตรเก่งสงสาร ChatGPT โอ้ยไม่เอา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  Yes, it's เหนื่อย Yes, isn't iron not. <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวค่อยอ่าน เหนื่อย เออ เล่นเองขำเอง แล้ว โอ๊ยพอไม่น่าเลย ไม่น่าเลยหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง This yet isn't iron not คำถามคืออยู่ดีไปขำได้ยังไงอ๋อไปขำขำขำที่ไปทรมาน ChatGPT เล่นเหนื่อยอย่าให้ขำเยอะเลยขอร้องนี่คือแบบหลายคนคืออยากมาดูไลฟ์สดคือมานั่งดูพี่แท็กขำเหรอ ใครกันขำ โอ้ย พอพอ เอาเลยครับอยากจะไฮไลท์อะไรตามสะดวกเลย อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะใช้เว็บ minecraft dot wiki นะฮะอย่าใช้ minecraft dot fandom dot com นะฮะ จำไว้นะฮะเว็บนี้โฆษณาเยอะมากนะฮะ fandom อันนี้ redstone เรามันไม่มีแล้วอะ